นะปล่อยว่าวสองห้องฮะ ช่วงฝนนะใกล้จะตกเนี่ยฟ้าร้องหึมหำเลย ว่าวตัวเดิมฮะ สองห้องตัวเดิมฮะ ลมแรงแอกสนั่นเลย หายหาย เนี่ย แอกลั่นๆเลยนะ ลมแรง เดี๋ยวหายหายหาไม่เจอ แอกสนั่นสนั่นเลยนะ ขึ้นสูงเนี่ย ลมแรง ลมสงกรานต์นะลมฝนสงกรานต์ <laughs> พรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้วด้วย สายสวยเลยนะ ว่าวมีตำหนินิดหน่อยนะคือไอ้โครงโครงอกกลางมันหัก ให้น้องปล่อยแล้ว <laughs> พอวิ่งแล้วน้องมันไม่ปล่อย หักกลางเลยนะ ฮะ ทำไมธนูไม่ดัง ธนูเงียบเฉยเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยธนูจะขาด หรือเปล่า เงียบเฉยเลยนะ อ๋อตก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 เฉย เอ้ยตกแล้วตกแล้ว อ๋อสายธนูขาดจริงด้วยนะ เดี๋ยวขอลงแก้แป๊บนึง